วันนี้Ohmykid มีคลิปใหม่กลับมาเจอเพื่อนๆอีกแล้ววันนี้นะครับเราได้รถบรรทุกไดโนเสาร์สองตัวนี่เป็นรูปไดโนเสาร์นะมาจากร้านมินิมาร์ทแถวบ้านเราจะมารีวิวให้ดูกันสองตัวนี้นะครับให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ได้มาตอนลดราคาคุ้มมากใครที่บ้านอยู่ใกล้มินิมาร์ทบอกให้เลยนะชื่อว่า ซี เจ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะลองไปดูกันได้นะครับอันนี้สองคันได้มาราคาสามสิบบาทเท่านั้นเองนี่สามสิบบาทคันมาเริ่มเลยนะ นี่รายละเอียดเรียบร้อยนะครับนี่แกะแล้วนี่เราแกะให้ดูกัน มามาดูกันเลยสองคันนะครับว่าสามสิบบาทเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนี่ดูนะหนึ่ง สอง นี่นะครับก็จะเป็นรถ อ่าแมคโคร excavator นะครับรถแมคโครกับรถปูนหรือว่า mixer truck นั่นเองนี่สองคันนะครับดูสองคันนี้ลูกเล่นด้านหน้าก็จะคล้ายๆกันเลยคือเป็นไดโนเสาร์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนี้รถชอบทำให้หน้าเป็นไดโนเสาร์แต่ว่าเด็กๆก็ชอบใช่ไหมอันนี้ของพี่เทียนกับน้องทานก็แบ่งกันเล่นนะครับชอบมากเลยดูนะครับโดยที่อ่ะเริ่มจากรถ mixer truck ก่อนนะครับตัวตัว mixer truck คันนี้ นี่ mixer truck คันนี้นะสิบห้าบาทอ่ะสองคันสามสิบบาทก็เท่ากับเฉลี่ยคันละสิบห้าบาทเท่านั้นมาในแพ็คอย่างดีดูรายละเอียดด้านหลังหมุนได้นี่หมุนได้นะครับ mixer truck ตรงนี้ก็หมุนได้ปิ้ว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 แต่ไดโนเสาร์ดูลงสีไดโนเสาร์ดูตา ลวดลายนี่ต้องเป็น T-Rex แน่นอนเลยมี ตัวอะไรอะหงอนหงอนเหมือนไก่เลยทั้งหมดสี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ลวดลายใช้ได้นะครับแต่เสียอย่างเดียวไม่มีลานนะอันนี้ไม่มีลานเป็นล้อฟรีนะครับมีทั้งหมดสี่ล้อล้อก็เป็นพลาสติกแข็งสีดำนี่ด้านล่างโล่งๆแบบนี้นี่เป็นเพลาเห็นไหมครับล้อลื่นอยู่ นะครับรายละเอียดรถก็ทำมาค่อนข้างดีเลยดูนี่ นะมีลูกเล่นหมุนด้านท้ายอย่างนี้หมุนซ้าย หมุนขวานี่รถถอยมาเทปูนหมุนซ้ายเทปูนหมุนขวาได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีช่องอยู่แต่จะเห็นไหมว่าตรง mixer truck ไม่ได้มีรูนะครับใส่อะไรเข้าไปไม่ได้นี่เป็น แบบตันตันนะแต่หมุนได้หมุนได้แบบนี้แล้วก็รายละเอียดตัวรถดูด้านหลังที่เป็นตัดหัวไดโนเสาร์ไปเนาะที่เป็นตัว mixer truck เนี่ยก็มีรายละเอียดพวกทำเป็นแท่งๆเหมือนคันบังคับนะครับมีคันโยกที่หมุนต่างๆอยู่ นะด้านหลังมีไฟท้ายเขาไม่มีสติ๊กเกอร์เลยเนาะจะเป็นลวดลายแบบ paint อยู่ที่หน้าไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยชอบมากเลยคือตาไดโนเสาร์ที่เขาทำมาแบบ มันดูมีแววตาดีอะนะนี่นะครับมีจมูกด้วยนะนี่ นะครับสิบห้าบาทคิดดูเนี่ยได้มาราคาเขาสิบห้าบาทราคาเต็มนะแปดสิบเก้าบาทลดเหลือ สองพันสามสิบ บาท นะใครอยากได้ลองไปดูเลยนี่แต่ด้านหน้าของรถนะครับอาจจะไม่ได้เน้นความสมจริงแต่เน้นว่าทั้งรถบรรทุกและไดโนเสาร์เป็นสิ่งที่เด็กๆโดยเฉพาะเด็กผู้ชายชอบใช่ไหมเอามารวมกันเลยก็คือเจ้ารถบรรทุกปูนไดโนเสาร์คันนี้นี่เองนี่คันแรกผ่านไปมาดูคันที่สองกันคันที่สองเป็นรถแมคโครรถแมคโครนะครับรายละเอียดจะดีกว่า mixer truck ตรงที่ นี่แมคโครนะครับเขาหมุนได้ดู เห็น สิบห้า บาทอย่างนี้นะ นี่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ตึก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 แถมตัวแมคโครนี่ ตรงแขนแมคโครมีลวดลายเหมือนสมจริงเลย ตรงนี้ทำเป็นแบบจำลองตัวอะไรนะเสาไฮดรอลิกมาด้วย แล้วตรงนี้โยกขึ้นโยกลงได้นะนี้นี่ตักได้จริง นี่เห็นไหม และที่ตักเนี่ยมันเป็นแบบเป็นแบบข้อต่อล็อกนะอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาตึ๊บนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บนี่เป็นไง ก็คือดีนะครับ มันจะไม่ได้แบบแขนอ่อนๆง่อยๆลงมาเงี้ยมันจะแบบเนี่ยขึ้นแล้วก็คายเห็นไหมมี step ออกมาลงมา นี่นะครับรายละเอียดดีมากแต่เสียดายตรงบุ้งกี่ด้านหน้ามันเป็นแบบฟรีก็คือมันจะตักเองแบบนี้ตลอดนี่ตักถึงพื้นได้นะดูเห็นไหม นี่นะครับยกขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ใช่เป็นแบบลื่นๆนะ เป็นแบบมีล็อกนะ เป็นแบบซี่ล็อกแบบเฟืองล็อกนี้ นี่รายละเอียดนะครับ ห้องคนขับดูมีเบาะนั่งนะ แล้วก็มีคันบังคับด้านหน้าด้วยนี่ สิบห้า บาทได้ขนาดนี้คิดดู แล้วก็ตรงห้องเครื่องนะยังมีอุปกรณ์พลั่วนะครับ ตรงนี้ทำเป็นจำลองเป็นเหมือนกับสายไฟสายไฮดรอลิกต่างๆ ระบบต่างๆ นี่มีพลั่วมีค้อน แล้วก็ engine อยู่ตรงนี้นะ เจ้า excavator ตัวนี้ นะครับ นี่แล้วก็เวลาวางไว้อย่างนี้ปึ๊บนี่เท่มาก แล้วก็นี่ลงมาปิดหน้าได้อ๋อมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้วนะครับ อย่างนี้เลย ด้านหน้าไดโนเสาร์ก็จะเหมือนกันดู ลวดลายไดโนเสาร์ก็จะด้านหน้าเหมือนกันเห็นไหม เหมือนกันเลยนะครับลายบล็อกเดียวกันมีงามีหงอนสี่อันหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตาแววตาทำมาได้ดีทั้งคู่นะเสียดายด้านหน้า ตรงฟันน่าจะทำเป็นสีขาว แล้วก็ให้มีลิ้นนิดนึงจะได้ดูสมจริงนะอ่ะแต่อย่างนี้ก็พอได้นี่ดูไหม ดูลวดลายตรงแก้มสองตัวเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับเป็นบล็อกเดียวกันเลย เนาะอันนี้มีสกรีนด้านหลังมาด้วยนี่ห้าศูนย์ศูนย์ Die Cast Pioneer นะครับตัวล้อฟรีเหมือนกันสี่ล้อเป็นล้อพลาสติกเหมือนกันด้านล่างก็คล้ายๆกันนะครับอ๋อแล้วก็ทั้งสองคันก็มีจำลองตัวถังน้ำมันมาให้ด้านข้างนะครับนี่ แต่คันนี้ด้านหลังจะไม่มีไฟข้างข้างหลังตรงนี้นะจะมีแค่แบบมีตรงนี้เล็กๆนะครับเห็นไหมบล็อกเดียวกันเลยนี่พวกสัญลักษณ์ที่เป็นรอยตัดพลาสติกอะไรก็เหมือนกันนะครับสองคันนี้ สามสิบ บาทเพื่อนๆเรามารีวิวให้ดูนะครับใครที่อยู่ใกล้ ซี เจ ลองไปดูได้อ่านี่ให้เครดิตเขาหน่อยนะไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าเราซื้อมาคุ้มค่ามากก็ต้องยกความดีความชอบให้เขานะครับพี่เทียนชอบมากเลยคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้โห